มากันที่สถิติที่แบบว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะคะ กับการเกิดวงแล้วก็ยุบวงภายในเวลาอันรวดเร็วที่สุดนะคะ คือเป็นหลักวันน่ะรู้สึกจะไม่ถึงสัปดาห์ด้วยค่ะ Solia เกิร์ลกรุ๊ปที่มีสมาชิก 5 คนนะคะ ซูนา อึนบี โซรี โซยอน และฮายอน เพิ่งจะเดบิวต์มิวสิกวิดีโอซิงเกิลเพลงแรกที่มีชื่อว่า Dream ไปเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา และเพิ่งจะเริ่มมีฐานแฟนเพลงได้ไม่ถึง 1 สัปดาห์ สร้างความช็อกให้กับเหล่าแฟนๆ เพราะล่าสุด Instagram อย่างเป็นทางการของวง Solia ได้ประกาศยุบวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เพิ่งเดบิวต์ไปได้เพียงแค่ 5 วันเท่านั้นค่ะ โดยระยะเวลาการเดบิวต์แค่ 5 วันทำให้ Solia เป็นศิลปินไอดอลกลุ่มที่ยุบวงเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเพลง K-POP โดยในการประกาศยุบวงทางค่าย Space Music Entertainment ซึ่งเป็นต้นสังกัดก็ได้ออกแถลงการณ์ที่มีเนื้อหาว่า สวัสดีพวกเราวง Solia พวกเราต้องขอโทษแฟนๆทุกคนที่สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการบอกข่าวร้ายนี้อย่างกระทันหัน เนื่องจากทางบริษัทไม่สามารถที่จะผลักดันให้วง Solia เดินหน้าไปในทิศทางที่ต้องการได้ เพราะสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยหลายๆอย่าง โดยก่อนที่จะตัดสินใจยุบวงทางเราได้คุยกับทางบริษัทต้นสังกัดเป็นเวลานาน ก่อนที่จะได้ข้อสรุปที่ว่า Solia จำเป็นต้องยุบวง และถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากๆ แต่เราก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่มอบความรักและให้การสนับสนุนของวงเรามาตั้งแต่เดบิวต์และต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครที่ต้องการจะติดตามกิจกรรมของอดีตสมาชิกวงแต่ละคนก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง Instagram ของแต่ละคนได้เลย ทางบริษัทจะขอบคุณมากๆ ถ้าหากแฟนๆ ได้กดติดตามอดีตสมาชิกของวง Solia แต่ละคน สุดท้ายนี้พวกเราต้องขอโทษแฟนๆ ทุกคนด้วยที่ทำให้ต้องผิดหวังค่ะ ตกใจเลยเนาะ
โอ้โห
5 วันในญี่ปุ่น
โอ้เป็นเวลาที่เอาจริงเวลาที่ซ้อมเต้นซ้อมร้องเนี่ยยังนานกว่า5 วันใช่ไหม
ใช่ นั่นน่ะสิ เสียดายแทนเลยเนาะ
อืมครับผมไม่เป็นไรสู้ๆกันต่อไปนะฮะ